ผมโทรมาจากโลกแห่งอนาคต ผมคือคุณ คุณคือผม คุณกำลังอยู่ในทางเลือกแห่งรอยต่อวิทยาการสมัยใหม่ นวัตกรรมแห่งอนาคตที่คุณจะมีผมตลอดไป
บริษัทนี้เป็นบริษัทลูกของบริษัท MEDEZE Group จำกัดมหาชน บริษัท MEDEZE Hair Renaissance นะครับ คิดค้นเทคนิคใหม่ๆ เราเชื่อว่าเป็น เอฟ เอช อาร์ Follicular Hair Restoration นะครับ เพื่อที่มีการจัดเก็บเซลล์รากผมนะครับ สกัดมันขึ้นมาเพิ่มจำนวนและแช่แข็งให้กับประชาชนได้ถึง หกสิบ ปีนะครับ เช่นเดียวกับตัวสเต็มเซลล์กับ เอ็น เค เซลล์นะครับ การบริการอันนี้เนี่ยเป็นบริการเป็นการบริการใหม่นะครับเนาะซึ่งทั้งเอเชียเนี่ยยังไม่มีการบริการนี้เลย เป็นครั้งแรกของประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับผม เราเชื่อมั่นว่าภายในปีนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราควรจะได้ประมาณสัก ห้าร้อย เคสนะครับ วันหนึ่งประมาณสักตกประมาณสัก หนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม คนก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะปัญหาเนี่ยของการที่เราออกการบริการใหม่ที่เกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมใหม่เนี่ยเราต้องให้ education และให้องค์ความรู้สู่ประชาชนนะครับ แล้วก็ในส่วนของคลินิกต่างๆ กับสถานพยาบาลด้วย วิธีการจัดเก็บแล้วก็ส่งมาให้ผมนะครับเนาะเราเชื่อมั่นว่าเป้าหมายเนี่ยในอีก ห้า ปีควรอยู่ประมาณสัก ห้าพัน เคสต่อปี อีก สิบ ปีเนี่ยมันควรจะเป็นการเทคนิคที่ทุกคนควรจะยอมรับ และมีการใช้กันอย่างกว้างขวางนะครับเนาะเราเชื่อมั่นว่าในปีนี้ปุ๊บเนี่ยก็คือรายได้กำไรของเราเนี่ยควรจะตกอยู่เนี่ยจากการบริการนี้ประมาณสัก หนึ่งร้อย ล้านนะครับเนาะจาก ห้าร้อย เคสที่เรามีการทำขึ้นมานะครับเนาะนอกจากนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็มีความมั่นใจว่าในปีต่อไปนะอัตราการเติบโตก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุผลหนึ่งก็คือว่าทุกการบริการของเราอันนี้ปุ๊บเนี่ยของ Service เอ่อ Follicular Hair Restoration ปุ๊บเนี่ยเราจะทำเป็นแบบ บี ทู บี ครับเราจะไม่ได้วิ่งไปหาคนไข้โดยเฉพาะนะครับเนาะเราจะเน้นให้เป็นพันธมิตรกับทุกโรงพยาบาล ทุกสถานพยาบาล ทุกคลินิกนะครับเราถ้าคลินิกไหนไม่สามารถจัดเก็บเซลล์รากผมได้ เราก็จะไปสอนวิธีการจัดเก็บให้นะครับคลินิกไหนที่จัดเก็บเก่งอยู่แล้วนะครับผมก็เชื่อมั่นว่าเขาก็จะนำพาให้เราเนี่ยมีเคสเพิ่มมากขึ้นนะครับผม